สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการยิ้มดัง สุขใจแบบไทยๆรับเทศกาลสงกรานต์กันนะครับ ช่วงยิ้มดังทอล์กวันนี้พาไปที่ไส้ง่อนเวียดนามนะครับพี่ป๋องพรานนกเกษตรลอยชาย Channel มีอะไรเด็ดๆมาฝากแน่นอนพลาดไม่ได้ครับ
เราต่างก็มีเส้นทางที่เดินออกไปพบเจอคนใหม่ ต่างคนยินดีต่อกันลดความสัมพันธ์ของเราจากเดิม
น้องร็อกกี้นะฮะจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับในช่วงที่เดินทางไปรายงานตัว แล้วก็ไปเกณฑ์ทหาร
คิดถึงอุ่นไอ ควันสุมไฟให้ควายทุกวัน คิดถึงนมจีนวันหยุดสงกรานต์คิดถึงวันวานบ้านนา
นี่เลยนะครับบรรยากาศน้องดรีมธนพรนะครับนางแบบนักแสดงอิสระครับ แล้วก็ศิลปินจิตอาสา ไปทำกิจกรรมดีๆเพื่อน้องๆกันนะครับ พรุ่งนี้วันสุดท้ายครับประเพณีขึ้นเขาพนมรุ้งประจำปี 2567 ที่จังหวัดบุรีรัมย์ณอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งครับ
งานเดือนสิบ ชักพลาลบมาเที่ยวมัง เวอ คนเมืองปากนัง เขายังคงมีน้ำใจ สงกรานต์เดือนห้า
อยากกลับไปเติมไม่อุ่นรัก จากรักแท้คือพ่อแม่ฉัน คนคนนี้ คนดีไม่เคยหลอกกัน ให้ช้ำใจหรือเสียน้ำตา
และมาที่ช่วงยิ้มดังทอกันครับคุณผู้ชมครับพี่ป๋องพรานนพจากเกษตรลอยชายตะลุยที่ไส้ง่อนมีอะไรมาฝากเราให้ได้รู้กันบ้างนะครับไปพบกับพี่ป๋องพรานนกเกษตรลอยชายกันเลยครับ
ช่วง ยิ้มดังทอล์ก คุณเกษตรลอยชาย พาคุณท้าทายไปลุยชม ปองพระนกเกษตรลอยชาย สัตว์พืชมากมายเรื่องราวเกษตรดีๆ พาเรียนรู้วิถีชีวิ เกษตรกรยุคซีวิ
สวัสดีครับ ผมปองพานกนะครับผมวันนี้ผมอยู่ที่ประเทศเวียดนามนะครับผม ก็อยู่ไม่ไกลจากถนนเดียนเบียนฟูนะครับ วันนี้ ผมจะพามาดื่มกาแฟนะครับ เป็นร้านกาแฟร้านหนึ่งบรรยากาศดีทีเดียว ร้านนี้มีความสำคัญเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ครับ ในสมัยยุคสงคราม นะครับ สงครามเวียดนาม
ยิ้มดัง ยิ้มดัง